สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินจุเนื้อจักหน่อยนะครับ จุเนื้อบ่หลาย แล้วก็มีซำลาขาลายนะครับ แบบสุกนำ นี่ครับ เห็นนี่แบบสุกนะครับ กับตับสี่ตอน สี่ตอนลูกเต๋า <laughs> แจ่วสูตรเข้มข้นนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ อันฟ้าวจักหน่อยครับ ฝนตกนี่ ฝนตกมา <laughs> ฝนตกรินครับพี่น้อง เอ้า แกล้มผักอีเลิศหลายๆ ครับมื้อนี้ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักกอกพี่น้องนี่ ผักกอกนี่ นี่ละ ใหม่ๆ ยอดงามๆ นี่ บ่าวท้าวว่า โอ้ แซ่บ ฝนตก ถืกฝนตกห่ำหั่น อุ้ย ใส่กับผักหัวเสือกับมะระขี้นก แกล้มบักพริกนำ เอ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง จัดเลย แซ่บๆ ใส่กับข้าวเหนียว วางใส่ล่ะ เอา ใส่วางไว้นี่เนาะพี่น้อง คือสิบ่งวยดอก มา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ดนๆ กินเทื่อครับพี่น้อง อันประเภทดิบบ่ได้กินดนแล้ว เบิ่ง ปู้ พุ้นนะ เอาแบบปกเข่านะพี่น้องพุ้น <laughs> มา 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 ใหม่ๆ ครับ พู้น แจ่วข้นๆ เด้ บ่าวท้าวนี่ ส้มจังหน่อย อร่อยเลย ใส่แบบสุกนำครับมัน บะ ขมอำลำ บางผักใส่ เอามันก่อน มา ยังคือเก่าพี่น้อง <coughs> ยังอำลำหินๆ ขึ้นหนังคือเก่า โอ้ย ออนซอนยอดผักกอกเนี่ย ก้อยกุ้งมึงเนี่ยเนาะพี่น้อง ยอดผักกอกงามๆ นะ นะ โอ้โห ปกเขา ปกเขา เอาแบบซำลานำ ซำลาคือแบบเพิ่ม เห็นพี่น้องถามมา <laughs> ในคอมเมนต์อยู่ครับ แบบเพิ่มครับ <coughs> เบิ่ง เอาแบบนี้ดีกว่า กินเมี่ยงจักหน่อย <coughs> ใส่ตับพี่น้อง โอ้ เอาแบบเมี่ยงเนาะ โอ้โห ลมปากบ่ได้เนาะ เด็ดออก โอ้ คำนี้เด็ดครับ หม่องขาลายมันพี่น้อง มันสิมีเอ็น มีเอ็นจักหน่อย เพราะว่ามันสิกุดๆ จักหน่อย บ่ได้จัดหลายครับมัน <coughs> โอ้ อ้างพี่อ้างน้องก่อน ฟ้าฮ้อง เบิ่ง จัดพันนี่ก่อนนะ <coughs> มาพี่น้องมา ทั้งไกลทั้งไกล โอ้ มันสิเข้าบ่ได้ พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ โอ้ โอ้ ครับ เนี่ย ข้าวก็ติดมือแล้วพี่ เอา เอา ลองสีก่อน ซูชิบกข้าว เขาเอิ้นอิหยังก็ ฮังผึ้ง มันสิเป็นหยาบๆ จักหน่อย โอ้ย <laughs> ตอนก็ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนผักบักกอก เผ็ดเลยเด้อพี่น้อง คักๆ <sighs> ขอมึงเบิดพี่น้อง ตับหวาน หวานแบบจ้วยๆ ลงไปเลย หลายคนเพิ่นก็ว่ามันคาว บ่าวท้าวว่ามันบ่คาวนะ คาวเดียวเบิด <laughs> คือว่าเนาะ แนวมัก มักไผมักมัน ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับพี่น้อง เหลือแต่สุกเลยบัดนี้ บ่แม่นสุกดอกครับ ซำลา ถ้าสุกคักอีหลีนี่มันสิหยาบ โอ้ ฝูงบินต่ำก็ได้ มื้อนี้เอาส่ำพอดี ว่าสิชวนพ่อใหญ่อูมามิ เพิ่นผัดติดภารกิจพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินนำกัน <laughs> ติดภารกิจ เอา เดี๋ยวโอกาสว่างๆ สิชวนเพิ่นมานะครับ โอ้ ไปเข้ากัน เตะเข้ากลัว พริกเอาไว้ เผ็ดล่ะ ตรงเนื้อขาลายนี่เฮ็ดแบบซำลานี่พลอยดีเด้อพี่น้อง พลอยดี ลองเบิ่ง อย่ามันสุกคักเด้อครับ เอาส่ำพลอยส่ำหนึ่ง ฝนเริ่มเซาแล้ว เน้นทั้งผักกอกพี่น้องเอ้ย เสร็จเลยครับมื้อนี้ เรียบร้อย <laughs> บ่มาหิวไหมครับ มันบ่หลาย <laughs> โอ้ย เผ็ด <laughs> โอ้ แซ่บๆ ครับพี่น้อง เทิงดิบเทิงสุกนะครับ มื้อนี้ ไอ้จุ๊เนื้อสดกับซำลาขาลายนะครับ เอาขาลาย เนื้อขาลายที่เขาไปเฮ็ดจิ้มจุ่มนะครับ เอ็นมันสิพลอยๆ เนื้อมันสิพลอยๆ หม่องนั้น โอ้ แซ่บคือกันนะครับ เอา บ่ได้จุดูนะครับเด้อ เพราะว่าดนๆ รอบนี้คือประมาณสัก ห่วย ว่าครึ่งเดือน เกือบ 20 มื้อได้ครับ เกือบๆ 20 มื้อ เพราะว่าขอโทษขออภัยพี่น้องครับ ช่วงหั้นนี่ห่างนะครับ ห่าง ก็เลยมาจัดอีกครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่า บุ้ย <laughs> กินแล้วตีขึ้นเอา แต่ว่าก็บ่สะใจปานใดนะครับ เพราะว่าบ่าวท้าวกินยามเที่ยงนะครับ คันยามแบบอยากให้มันสดๆ อีหลีนี่คือยามดึกนะครับ จุดึก เดี๋ยวสิจัดให้ชมนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าวนะครับ ช่วงนี้ก็คือเก่านะครับ คือบ่าวท้าวว่านั่นนะครับ ทุกคลิปก็คือตอบคอมเมนต์ช้าแน่นะครับ เนื่องจากว่าภารกิจทางหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ก็เริ่มหลายเนาะ เมื่อยครับ เมื่อย ยามมื้อแลงก็ตอบคอมเมนต์ได้เล็กน้อยนะครับ เอา ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ นะครับ ที่คอมเมนต์มาแล้วบ่าวท้าวบ่ทันได้ตอบให้นะครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ